สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ สำหรับเซ้านี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 12 ครับ เดือนกันยายนครับ เวลาอยู่นี่ก็ 7 โมงเช้าครับ สวยแน่พี่น้องมื้อนี้ พาเลาะอีกละ มาจ่มให้ฟังเรื่องข้าว มีแต่หญ้าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศสวยๆ พาเลาะเล่นท่งครับ เป็นไงเนาะพี่น้อง ฝนตกบ่ครับ สำหรับมื้อนี้ ปลาก็บ่โตทันใหญ่ครับ ส่ำโป้มือโป้ตีนนี่ครับ กบก็ขาใสครับพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นได เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับ ข้าวก็ห่างๆ หญ้าก็มีแน่ บ่แน่ล่ะครับ ฝั่งนี้แฮ่งหญ้าหลาย นี่ข้าวเหนียวครับพี่น้อง เฮ็ดข้าวเหนียวสามงาน งานนี้กับงานนั้นครับ แล้วก็พุ้นครับ เฮ็ดหยังอยู่น้อเนาะพี่น้องอยู่นี่ เพิ่นพากันไปทำงานหมดแล้วครับ บ่าวบรรลุก็สิพาเบิ่งบรรยากาศจั่งซี้ล่ะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าป่าไปหาเก็บเห็ด เบิ่งบรรยากาศนำท่งนำท่าครับ ฟังเสียงนกฮ้อง ข้าวก็สิได้เอาปุ๋ยมาใส่อีก ใหม่อีก ช่วงนี้ก็ได้ยินแต่เสียงเคียงตัดหญ้าล่ะครับ หมู่เพิ่นตัดหญ้าให้งัว เบิ่งบรรยากาศขี้ฝ้าหลายครับ อันนี้ เมื่อคืนก็ฝนตกแน่ครับ เบิ่งตะเว็นหัวแต่เห็นนี่ ขี้ฝ้าปกคลุมหมดครับ ขี้ฝ้าปกคลุมหมด เฮ้ย แม่นบ้านพี่น้องฝนตกครับ ฝากคอมเมนต์แหน่เลยครับว่ามักแบบนี้หรือมักจั่งใด ติชมแหน่ครับ ภาพเป็นได คอมเมนต์ให้มาได้เลยครับ ชี้ฟ้า เห็นแสงตะเว็นแหน่แล้วครับ มื้อนี้ หลังจากเมื่อคืนฝนตก ตกก็ตกจาดเป็นบาดเป็นบาดครับ ปีนี้สิได้จับขี้นกกระเดียนนำเพิ่นบ่ ทางบ้านจับขี้นกกระเดียนขายครับ เช้านี้ถือว่าอากาศดีแหน่อยู่ครับ พาย่างเบิ่ง ปลาใส่เบ็ดก็ได้โตส่ำโปรตีนนี่แหละครับ ปลาค่อน้อย พอได้ป่น กบก็ 2 นิ้วกว่า 2 นิ้วครึ่งครับ ขาใสพอดี พอป่นนี่แหละครับ ปีนี้กบสิหลายอยู่ครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็ตรงวันพฤหัสที่ 12 ครับ เดือนกันยายน เวลาอยู่นี่ก็ 7 โมงเช้าครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ บ่าวบรรลุตากแดดครับ ช่องนี้บ่มีสาระปานใด พาพี่น้องย่างเล่นนำท่งนำท่านี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ